ข่าวใหญ่สะเทือนวงการสงฆ์เพราะว่าปกติแล้วเราจะเห็นข่าวเกี่ยวกับพระสงฆ์หลากหลายแต่นี่เป็นข่าวแปลกใหม่พระสงฆ์เข้าไปในป่าแล้วล่าสัตว์ ป่าภูเขียวที่ชัยภูมินะครับเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวทุ่งกระมังอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับแล้วมีเจ้าหน้าที่เนี่ยกว่าสิบนายนะฮะเข้าไปจับกุมหลังจากที่ ยี่สิบสาม เมษายนเจ้าหน้าที่จับจุดความร้อนได้แปลกๆ สิบสี่ จุดในป่าแหลและก็ป่าเตยในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวทุ่งกระมังนะฮะหลังจากนั้น ยี่สิบห้า เมษายนเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนไปพบกับคนที่กำลังปีนหน้าผาลงมาฮะบริเวณป่าลีภูแคนนะฮะหลังจากนั้นปุ๊บวิ่งหลบหนีแตกกันไปฮะ
คือจริงๆแล้วเขาไม่ได้ทราบว่ามีคนบุกรุกป่าแล้วมีการไปฆ่าสัตว์แต่ว่าไปดูจุดฮอตสปอตคือความร้อนว่าอาจจะมีเรื่องของแบบเป็นไฟไหม้ป่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมอืม
ไฟป่านะฮะแต่ว่าไปเห็น สิบสี่ จุดเนี่ยมันลักษณะคล้ายๆเป็นจุดเล็กๆก็คือเหมือนเป็นคนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเองก็มีการไปเจอกับ กลุ่มนายพรานนะฮะนายพรานในคราบจีวรนะฮะ
อืม
หลังจากนั้นปรากฏว่าหนึ่งในนั้นก็มีฆราวาสด้วยนะฮะชื่อสุภชัยใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่สามนัดครับเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเข้าตามแล้วกลุ่มเหล่านั้นวิ่งหลบหนีแตกเครือออกไปทั้งหมดสิบคนท่านผู้ชมจับได้เบื้องต้นสองคนนะฮะ
ค่ะ
สองคนนะฮะก็คือพระมหามนตรีอายุ ยี่สิบสอง ปีสังกัดวัดโมลีโลกยารามกรุงเทพ
อืม
กับอีกหนึ่งคนสามเณรวัยสิบแปดปีฮะสังกัดวัดเลียบน้ำไหลชัยภูมิและอีกแปดคนที่หนีมีระดับพระรองเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิด้วยนะฮะ
โอ้โฮ
นี่ฮะจากการซัดทอดของสองคนที่โดนจับพระมหามนตรีกับสามเณรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ซัดทอดมาที่รองเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิด้วยซึ่งเป็นพระสี่รูปและก็ฆราวาสคือคนธรรมดาอีกสี่คนที่หลบหนีพร้อมกับปืนยาวขนาดจุดสองสองนะฮะแล้วก็ปืนแก๊ปกระสุนดินดำอีกหนึ่งกระบอกที่สามารถยึดได้เป้สัมภาระอีกเจ็ดใบฮะ
อืม
โดยค่ำวานนี้นะครับทางหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวทุ่งกระมังคุณวิชานนท์แสนผาลานะครับก็นำตัวสองผู้ต้องหาฮะไปส่งตำรวจนะฮะที่ชัยภูมิโดยทั้งสองคนนะฮะถูกตั้งข้อกล่าวหาอะไรหลักฐานเนี่ยมีซากสัตว์ป่าเป็นของกลางซากสัตว์ป่าหกชิ้นนะฮะแล้วก็ซากกระทิง ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัมนะฮะ
อืม
ฐานความผิดก็คือร่วมกันเข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตรวมถึงล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตฮะแล้วก็มีซากสัตว์ป่าไว้ในคุ้มครองแล้วก็ร่วมกันเก็บหาของออกไปจากป่าทำให้เสื่อมสภาพ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนเพิ่มเติมจากข้อมูลจากคำรับสารภาพของพระทั้งสองรูปยังเป็นพระอยู่นะ
ครับ
ที่ถูกจับกุมมาก่อนหน้านี้โดยเปิดเผยบอกว่าหนึ่งในพระที่หลบหนีเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิจริงๆอ้าว
ซัดทอดจริงๆแต่ที่โดนจับเนี่ยพระหนึ่งเณรหนึ่ง
ค่ะรวมถึงสอบถามชื่อของพระและคนที่ติดตามเข้าไปในป่าก็ได้ข้อมูลเกือบจะครบถ้วนแล้วนะคะซึ่งเบื้องต้นบอกอีกว่ากลุ่มคนที่ติดตามไปด้วยจะมีอาวุธปืนติดตัวไปครบทุกคนค่ะ ล่าสุดทางหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะคะท่านชื่อวิชานนท์ท่านก็บอกว่าตอนนี้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่สามารถติดต่อพระที่หลบหนีได้แต่จากข้อมูลในพื้นที่พบว่าถ้าไปแกะตามเส้นทางรอยในการที่จะหนีนะมันมีทั้งหน้าผามีทั้งเหวลึก
อืม
การจะหลบหนีได้เนี่ยต้องใช้ทักษะในการปีนป่าปีนป่ายแล้วก็เดินเขาพอสมควรต้องมีการโรยตัวด้วยนะคะ
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวส่งกำลังเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนอย่างเข้มงวด